โอเคทุกคนวันนี้จะมารีวิวแมพ Minecraft Survival ที่เล่นกันนะฮะ ก็คือส่วนแรกก็คือหินปราสาททราย ก็คือปราสาททรายแต่ใช้หินทำนะ ส่วนข้างใต้นี้ก็จะเป็นมีหมาของเจ้าของมานั่งเฝ้าเจ้าของขึ้นบนบกที่ไม่รู้ว่าเจ้าของจมน้ำตายไปหรือยัง และพอลงมาในน้ำปุ๊บก็จะเจอกับอควาเรียมที่มีสาหร่ายโตขึ้นเต็ม แล้วก็จะเจอแอ็กซ์โซลอตลอยไปลอยมาอยู่ในอากาศ แล้วก็ปลานิดๆหน่อยๆ ซึ่งคาดเดาว่าแอ็กซ์โซลอตน่าจะกินปลาไปหมดแล้ว โอเค ส่วนต่อมาที่จะรีวิวก็คือลามะจากพ่อค้าเล่ร่อน นี่ อ่า เราก็จะทำการ เราไม่ได้ขโมยลามะพ่อค้ามา เราก็แค่เขาให้เราเลี้ยง เราไม่ได้ทำอะไรพ่อค้าเลยมา ส่วนต่อมาจะเป็นวัวที่เราเพาะมาตั้งแต่ทศวรรษหนึ่ง อย่างต่อมาก็จะเป็นฟาร์มข้าว มีมันฝรั่ง ข้าวเหลือง แครอทของกระต่าย แล้วก็หัวหอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ต้นไผ่ที่โต แล้วก็ผลไม้เรืองแสงกินและตัวเรืองแสงได้ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ มีของหลายอย่าง มีของนู่นนั่นนู่นนี่ แล้วก็มีของหลายอย่าง แล้วจะมีโซนการทำอิฐบล็อก โซนถอน enchant โซนซ่อมของ โซนปรุงยา โซนถังน้ำ โซน anvil โซนโต๊ะ craft แล้วก็มีไอคลาวเคลื่อนที่ แล้วก็มีเตาเผา แล้วก็มีเวลานาฬิกาบอก แล้วจะมีแอสโซลโตสองตัวที่อยู่ในตู้นี้ คอยจ้องหน้ากัน ที่จ้องหน้ากันดิ จ้องหน้ากันคืออะไรนี่ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นแค่ทางเดินปกติ เป็นทางเดินโล่งๆ ไอเซฟอย่าบินดิ เดี๋ยวเขาก็รู้เราปรับโหมดเคทีออกกล้องหมดแล้ว
อ๋อคือห้ามรู้ด้วย
เออ ถ้าไม่เขารู้ไม่ตัดออกได้ช็อตเนี้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้ปรับเคทีเมื่อกี้ที่เห็นคือเขาใช้ปีกอีไลต้าบิน แต่เรายังไม่ได้ไป ดี เอ เลยนะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไปเดินอยู่แถวในป่าแล้วเขาเจอปีกอีไลต้ามันต่อ drop อยู่เขาแล้วก็บินได้ บินแบบตัวเดินด้วยเมื่อกี้ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของคนนี้นะที่กำลังพายเรือสีชมพูอยู่ โอเคมาเรามาชมบ้านเขากันดีกว่า ตอนแรกเนี่ยมันบ้านมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรแบบแบบสวยงามมากนะ ก็มีคนมาช่วยตกแต่งให้นะทุกคน เอ็น พี ซี ยังอึ้งอ่ะ อันนี้เป็นรูป creeper เพราะเขาได้ชอบ creeper มากๆนะฮะ ตรงนี้เป็นที่ปรุงยา แล้วก็จะมีแคมป์ไฟแห่งความตาย เออเออเออ แล้วก็มีอันนี้ห้องของผมก็จะมีโซนทำอาหาร แล้วก็มีโซนนั่งกินข้าวแต่ก็นั่งไม่ได้หรอก ไม่รู้มีทำไม แล้วก็มีกล่องเก็บของโต๊ะครับ แล้วก็มีเตียงนอนที่สามารถนอนได้ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงก็เป็นห้องเพื่อนอีกคนนึง ห้องนี้ก็จะสวยกว่าห้องอีกสองห้องที่ผ่านมา มีชั้นหนังสือ แล้วก็มีที่เก็บของ มีรังผึ้งที่มีเลี้ยงผึ้งไว้ในห้องด้วย ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนกัดสักวันหนึ่ง แล้วก็จะมีนาฬิกา iWatch แล้วก็มี anvil แล้วก็มีหนังสือ แล้วก็มีชุดเกราะโซ่ แล้วก็มีต้นซากุระ ส่วนส่วนคนที่เขาชื่อว่า d0nut ก็คือเขาเอา account ผมไปเล่นนะ โดยไม่ได้รับอนุญาต นี่เขาเขาเขาว่ายน้ำแล้วเขาก็ขำใต้น้ำได้ด้วย นี่นี่นี่ดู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 โอ้โห นี่มี pickaxe diamond ด้วย โอ้ยทำไมตีไม่ได้อะเฮ้ยเฮ้ยทำไมตีไม่ได้อะว้าวเขากินยาต้าน damage ทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็น อันนี้ต้องภูมิใจนำเสนอเลยเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดถึง มันคือ three in one มันมีทั้งคอนเสิร์ตนี่คนนี้เขามีชื่อว่าสตีฟเสื้อหนัง ส่วนข้างบนก็จะเป็นโซนดีเจที่น่าจะยังไม่เอาเครื่องดีเจมาวาง ส่วนตรงนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ให้คนเขานั่งดูกัน ตรงนี้จะเป็นลำโพงที่ตั้งลอยน้ำไม่รู้จะไฟจะช็อตวันไหนนะ เสียงเบสอันนี้ดีมากฟังฟังดูฟังดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของมันน่าจะเป็นเก็บพวกเครื่องเสียงแต่ว่าเขาเปิดไม่ได้นะฮะไม่รู้เขาทำไว้ทำไมนะฮะตรงนี้ ส่วนนี้คือเจ้าของบ้านนะฮะเขาเอาไอ้เขาผมไปเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ส่วนลงมาตรงนี้เป็นห้องนอนเขาที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนเขาจะปูเสื่อนอนที่พื้นเอานะฮะถ้าเดานะ ส่วนตรงนี้ขึ้นมาก็จะเป็นเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นที่ปลูกข้าวแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ปลูกชาตินี้นะฮะเพราะว่าพื้นที่ปลูกไม่ได้ ซึ่งเขาออกจากบ้านแล้วจะพังบ้านเขากันนะฮะ เขาไม่รู้หรอก โอเคลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นยังไม่มีอะไรมากเพราะว่ายังไม่ได้ค่อยสร้างอะไรเล่นเกมนี้มาแค่ไม่กี่วันเอง โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นหลังบ้าน ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำเป็นบ่อน้ำ ที่เอาไว้ตักน้ำมาได้ก็คือแอ่งน้ำไว้ตักบ่อน้ำ ตรงนี้เป็นประตูนรกที่เออเออตก ตรงนี้เป็นประตูนรกที่สวยมากมีไฟด้วยนี่ร้อนแรง หลังประตูนรกก็จะมีที่ฟาร์มลาวาเป็นหินย้อยหินเย้ย เหมือนกันเลยมั้ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมองลงไปก็จะไปเห็นพวกต้นไผ่ต้นอ้อยอะไรพวกนี้ แล้วพอขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแล้วก็ มีแค่นี้แหละที่รีวิว
เดี๋ยวมามามาดูใต้น้ำ
ไหน ให้รีวิวอ่ะ
เออ มาดูอีกที
เฮ้ยเซฟบินได้ไงเอาไม่ใช่เซฟ นี่
ใส่ปีกแล้ว
ว้าวใต้น้ำมีโลมาด้วยเฮ้ย โลมามาได้ไงเนี่ยสุดยอดไปเลย โอ๊ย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  damage ตัวนี้เป็น axolotl ที่กินปลาที่เห็นแล้วก็คือซากปลาที่ axolotl กินไปนะฮะแล้วก็มีโลมาอยู่ประมาณจำนวนเป็นฝูงนะฮะมีสี่ตัวแล้วก็อุ้ยเผลอยิงธนู แล้วก็มี axolotl หลายๆตัวเลยมีทั้งสีชมพูสีฟ้าออกม่วงๆนิดๆแล้วก็มีสีเหลือง มีอยู่สามสีนะตอนนี้เพราะว่ามีอยู่แค่นี้เองแล้วก็มีสาหร่ายที่โตขึ้นเยอะแยะแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็มี axolotl เอ๊ะอันนี้คืออะไร axolotl มันมุดดิน แอสเซลโตติด ก็ประมาณนี้นะทุกคนสวยมาก เป็นแบบอควาเรียม และนี่อควาเรียมพิเศษก็คือมีทางขึ้นสองทางนะ เออมันอยู่ไหน นี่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 มุดขึ้นมา แล้วก็วิ่งขึ้นมาได้เลย นี่เป็นไงอย่างเฟี้ยว คนทำก็คือคนทำคอนเสิร์ตนั่นแหละฮะ เขากำลังหมกมุ่นกับบ้านเขาอยู่นะตอนนี้ เสียงขำเล็กน้อยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะจะลงมาก็คือสามารถขึ้นอีกทางได้ เป็นทางขึ้นที่เขาทำขึ้นมา นี่มีหมาของเจ้าของด้วย หมาหมาตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะฮะ สามารถเอาไปเลี้ยงได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินได้ไงอะเฮ้ยเฮ้ยมีปีกแล้วเหรอ เฮ้ย
นี่
<laughs>
อะไร
ก็รีวิวแมปจบเพียงเท่านี้นะผมทุกคน ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้ว คอนเสิร์ตนี้ถ้าใครอยากมาดูอยากให้รีวิวอีกรอบก็รีวิวได้นะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่มารีวิวโอ๊ะ เฮ้ย ทุกคนดูคำสั่งที่ผมจะพิมพ์นะ
เอ้ย <laughs>
เอ้ย ตัดคลิป ตัดคลิป จบ จบคลิปแค่นี้ เอาโทรมา เอาโทรมา